ละครชีวิตรักเมียจำเป็นตอนที่แปด เนียรตีโดนระเห็จไปอยู่กับครุฑที่บ้านพักคนงาน คุณนายเห็นเข้าก็ร้อนใจ แต่เพชร นี่แกไล่เนียน ไปอยู่กับไอ้ครุฑที่บ้านพักคนงานทั้งที่เนียนเป็นเมียแกอย่างนั้นเหรอ ก็เขาท้องกับคนอื่นนี่ครับ ไม่ได้ท้องกับผมผมจะต้องเลี้ยงเขาเอาไว้ทำไม ฉันรู้จักเนียนดี เนียนไม่มีวันคบชู้สู่ชายถ้าเขาท้องเขาก็ท้องกับแกไอ้เพชร แต่เขาเป็นคนบอกผมเองนี่ครับแม่ จะมีเหตุผลอะไรที่เนียรตีจะต้องบอกว่าท้องกับคนอื่น เขาบอกบอกด้วยความโกรธบอกด้วยความน้อยใจบอกยังไงแกก็จะเชื่ออย่างนั้นเหรอ แล้วเขาจะโกหกผมไปทำไมล่ะครับแม่ ผู้หญิงเวลาโกรธเวลางอนเขาก็ต้องโกหกกันแบบนี้แหละก็แกเล่นเอาผู้หญิงคนอื่นมาอยู่ในบ้านดูแลเอาอกเอาใจซะยิ่งกว่าเมียตัวเองใครมันจะไม่โกรธ ก็ผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้นุชเขาต้องเจอสภาพแบบนี้เขาต้องแต่งงานกับนายเอกรัตน์จนท้องแบบนี้ก็เพราะผมเป็นต้นเหตุถ้าผมไม่นอกใจเขา ไปนอนกับเนรตีทุกอย่างก็ไม่เกิด ระหว่างลูกแท้ๆของแกที่อยู่ในท้องเนียนกับลูกของคนอื่น แกคิดว่าแกเห็นใครสำคัญกว่ากันล่ะฮะเจ้าเพชร แม่แน่ใจได้ยังไงว่าเป็นลูกผมผมก็เห็นเขาไปกับนายครุฑตลอดเวลาไปกินข้าวออกไปข้างนอกช่วยงานกันทำห่วงใยกันยิ่งกว่าผัวเมีย ตามใจจะเชื่ออย่างนั้นก็ตามใจถ้าวันหนึ่งเนียนมันทนไม่ไหวหนีไป อย่ามาง้อก็แล้วกันไอ้เพชรไอ้ลูกโง่ มีนานุชอยู่ที่บ้านของเพชรในฐานะแขกคนหนึ่งเธอพยายามที่จะนอนกับเขาเพื่อจะได้เป็นผัวเมียกันจริงๆแต่ชายหนุ่มก็บ่ายเบี่ยงบอกว่าเธอกำลังท้องอยู่ คุณท้องอยู่นะนุช อย่าทำแบบนี้เลย ถ้านุชคลอดสัญญาได้ไหมคะ ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน ในฐานะสามีภรรยาเหมือนคู่อื่นๆทั่วไปอ่ะ จ้ะ หญิงสาวยิ้มดีใจแต่ก็ไม่สบายใจนักที่เนียนยังอยู่ที่นี่เกิดตรวจ ดี เอ็น เอ ขึ้นมาแล้วเขารู้ว่าลูกในท้องเนียรตีคือลูกของเขายังไงซะ เขาก็คงจะรักลูกเธอเท่ากับลูกตัวเองไม่ได้ เพชรคะ แต่นุชอะไม่อยากอยู่ห้องคนเดียว นุชกลัวผี ขอนุชนอนที่ห้องคุณได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะ เพชรใจดีกับนุชที่สุด มีนานุชวางแผนร้าย ตอนนี้เธอก็ท้องใหญ่พอๆกับเนียนแล้ว จึงเอาน้ำผงซักฟอกมาเทเอาไว้ในห้องน้ำ เสร็จแล้วจึงร้องบอกเนียน นี่นางเนียน ฉันลืมของในห้องน้ำ แกช่วยไปเอามาให้ฉันหน่อยสิ ได้ค่ะ เนียนรับปากจะไปเอามาให้ แต่เกิดปวดท้องกระทันหันจึงเดินเลี่ยงออกไปพักก่อน ทำไมไม่ได้ยินเสียงร้องนะ มันยังไม่ล้มอีกเหรอ มีนานุชสงสัยเลยตามเข้าไปดูในห้องน้ำ โดยลืมว่าตัวเองเทน้ำผงซักฟอกไว้อยู่จึงลื่นล้ม ว้าย กรุณเพชรได้ยินเสียงร้องของเธอ ก็วิ่งมาอุ้มมีนานุชขึ้น แล้วเขาก็ตวาด เนียรตี เธอทำอะไรนุช ฉันเปล่านะคะ ถ้านุชเป็นอะไร เธอเจอดีแน่ เดี๋ยวฉันพานุชไปโรงพยาบาลก่อน กลับมาเราได้เจอกัน ชายหนุ่มเสียงกร้าว เนียนรู้สึกเสียใจมาก พอเขาออกไปได้สักพักนึงแล้ว เธอก็เกิดอาการปวดท้อง โอ๊ย ทำไมปวดท้องอะ โอ๊ย วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน เพราะคุณนายยวนกับหวายออกไปทำบุญที่วัด หญิงสาวปวดท้อง มีเลือดไหลเปรอะที่หน้าขา ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีใครอยู่บ้านหรือเปล่า ช่วยด้วย อุ้ยเดินเร็วๆสินางหวาย ฝนจะตกแล้วนี่แกเห็นไหม ก็เร็วแล้วสิคะคุณนาย ก็เดินได้เท่านี้แหละค่ะ คุณนายเองก็เถอะ เดินเร็วๆแบบนี้ทำอย่างกับสาวๆ ถ้าลื่นล้มไปเดินไม่ได้ อย่ามาโทษกันนะคะ แกอย่ามาแช่งฉันนะนางหวาย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยที ช่วยด้วย นางหวาย แกได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงอะไรล่ะคะคุณนาย ไม่เห็นจะได้ยินเลยค่ะ ช่วยด้วย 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 นั่นไง เสียงนั้นน่ะ แกไม่ได้ยินเหรอ ไปดูสิ อุ๊ย ผีหรือเปล่าคะคุณนาย หวายยิ่งเป็นคนกลัวๆผีอยู่นะคะ นางบ้า คนยิ่งกลัวๆอยู่ ไป ไปดูด้วยกัน ค่ะ ไปค่ะคุณนาย หวายเดินเข้าไปก่อน แล้วร้องลั่น เมื่อเห็นเนียนยืนอยู่แล้วมีเลือดไหลเปรอะหน้าขา คุณนายคะ คุณนาย แล้วคุณนายยวนจึงรีบพาเนียนส่งโรงพยาบาล เนียนคลอดก่อนกำหนดแต่ลูกแข็งแรงดีแต่ลูกของมีนานุชต้องอยู่ในตู้อบ เพชรไม่มาดูลูกของตัวเองเลยเพราะมัวแต่เฝ้าลูกของมีนานุชทำให้คุณนายยิ่งโมโห ไอ้เพชรไอ้ลูกเลวไอ้ลูกสารเลว มีอะไรเหรอแม่เจอหน้ากันอยู่ๆก็มาด่าผม เมียแกคลอดลูกไม่ไปดูดำดูดีเลยนะ มายืนบื้ออะไรอยู่ตรงนี้ เมียเหรอครับ ใคร โอ๊ยแกมีเมียกี่คนกันล่ะ เนียรตีคลอดแล้วเหรอ ก็เออสิคลอดวันเดียวกับอีนางมีนานุชของแกนั่นแหละ แต่หน้าเหมือนแกอย่างกับแกะไม่เหมือนเด็กที่เป็นลูกของนางมีนานุชหรอก จริงเหรอครับแม่ จริงสิหน้าเหมือนแกมากเอารูปตอนเด็กๆมาเทียบกันได้เลย ชายหนุ่มอยากไปดูลูกใจจะขาดดูให้เห็นกับตาว่าหน้าตาเหมือนเขาจริงหรือเปล่า พอมีนานุชรู้เข้าก็แกล้งร้องโอดโอย โอ๊ย ปวดท้องปวดท้องจังเลย แม่ ผมไปดูนุชก่อนนะเขาปวดท้องมากอีกแล้วอ่ะ โอ๊ยไอ้เพชรเมื่อก่อนฉันเอาหญ้าให้แกกินหรือไงฮะว่าฉันละปวดหัว สงสัยตอนเด็กๆคุณนายจะต้องเอาหญ้าให้คุณเพชรกินแน่ๆเลยค่ะ นางหวาย แกว่าลูกฉันเหรอ เอ้าก็คุณนายด่าคุณเพชรก่อน หวายก็แค่ตามน้ำเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม ลูกฉันฉันด่าได้คนเดียวยะคนอื่นไม่มีสิทธิ์ เอ้า เป็นอย่างนั้นไปคุณนายละก็ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เมียจำเป็นตอนที่แปดค่ะตอนหน้าเป็นตอนที่เก้ามาเอาใจช่วยเนียรตีกันนะคะ